ยังเป็นเรื่องของการในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ก่อนเลือกตั้งอบจ.นะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ค่ะได้นำกำลังฝ่ายปกครองและทหารลงพื้นที่ในการคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ก่อนการเลือกตั้งอบจ.ค่ะ ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนายมะยูโซะกูเตะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรังพร้อมด้วยพันโทธนพลศรีวุฒิพงศ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 นำกำลังฝ่ายปกครองและทหารลงพื้นที่คุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ในห้วงก่อนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศที่จะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 วันการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่
จากการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการข่าวพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนแปลกหน้าในพื้นที่ และก็พื้นที่ใกล้เคียงครับที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ โดยอาศัยห้วงวันสำคัญในการก่อเหตุ ซึ่งหน่วยงานความมั่นคง และก็ฝ่ายปกครองเนี่ยก็ได้มีการขานรับนโยบายความเป็นกลางในการเลือกตั้งทุกสนาม โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติไปที่การรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ ประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และก็หน่วยเลือกตั้งครับนอกจากความปลอดภัยด้านความมั่นคงแล้วเนี่ยยังจะต้องช่วยกันสอดส่องในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่อาจจะมาในหลาย ๆ รูปแบบครับ
ทั้งนี้นะคะการปฏิบัติการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างทหารตำรวจและฝ่ายปกครองโดยเน้นการใช้กำลังภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเช่นชุดชรบและอรบซึ่งกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นคนในพื้นที่ที่ทราบความเคลื่อนไหวและสิ่งผิดปกติในพื้นที่ชุมชนของตนเองตลอดเวลาและจะเป็นตัวแปรสำคัญในการประสานงานระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ